โดยที่เราบ่ได้นัดหมายลุงสันก็ทำคลิปปกติพี่น้อง แต่ว่าตำแตงพี่น้องเมนูตำแตงมื้อนี้พี่น้องลุงสันพากินตำบักแตง กับ กับต้มไก่พี่น้องต้มไก่แซ่บๆต้มเป็นตัว สีกินเลยพี่น้องแซ่บๆกับลุงสันพาแซ่บพี่น้องบ่ต้องหลายยายห่างเว้าหลายมาน่าได้กินพี่น้องลงมือทำเลย แค่นี้พี่น้องลุงสันเตรียมมาแล้วเห็นบ่ ข่าตะไคร้มะขามเปียกต้มน้ำไว้แล้ว รอไก่อย่างเดียวพี่น้องขอให้น้ำเดือดก่อน เดี๋ยวลุงสันเข้าคั่วเองมานี่แซ่บๆเห็นน้ำดำนี่บ่มันทานเลยพี่น้องไก่ ไก่ดำลุงสันสิพากินไก่ดำพี่น้องแซ่บๆกับลุงสันพี่น้องขายนี่พี่น้องเห็นบ่ ไก่ดำพี่น้อง ไอ้ แช่แข็งพี่น้องจะมันสายพันธุ์หนังบ่บ่โหหัวตัวไก่มันดำพี่น้อง แซ่บๆกับลุงสันพาแซ่บพี่น้อง ซื้อมาใหม่หลายมื้อของพ่อได้กินพี่น้องเดี๋ยวพาพี่พาน้องแซ่บๆก่อนเดินต้องเปิดเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามันเป็นยังไง พี่น้อง เขาจอหรอวะ โอ้ของดำดีเลยนี่ พี่น้อง พอสิว่าอีหยังดำบอลไก่เนาบ่แม่นนี่พี่น้อง เขาจอตูดมาแล้วเดี๋ยวลุงสันสิตบเป็นโตเลยพี่น้องแซ่บๆกับลุงสันพาแซ่บ ล้างเกลือล้างก่อน อุ้ยพี่น้องอุ้ยบนมันต่อเลยพี่น้อง เล็บเล็บมันปัด โอ้ตัวเกี่ยวหมด เดือดแล้วลูกทั้งเสือลูกหมอเลยบัดนี้ เดี๋ยวอีกสักพักพี่น้องประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง โอ้พี่น้อง สุกแล้วสุกแล้วบัดนี้ ต้มไก่ดำพี่น้องสุกแล้ว สวัสดีครับลุงสันพาแซ่บมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วมาคือเก่าพี่น้องเมพาพี่พาน้องมากิน ตำแตงกับไก่ดำพี่น้องผักแกมก็มีผักกาดขาวพี่น้องหรือว่าพริกหวาน แล้วก็มะเขือเพื่อมะเขือสวนนี่พี่น้อง แซ่บๆกับลุงสันพาแซ่บพี่น้องบ่ต่อหลายห่างบ่หลายมาได้กินพี่น้อง พี่พี่น้องไก่ดำไปนี่บ่แม่นไอ้ทานนี่พี่น้องลุงสันก็บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง ว่าสิแซ่บทำไดพี่น้องก็ลองแซ่บๆนำกันพี่น้อง เอาเลยพี่น้องเนาะบ่หลายห่างมาน่าได้กินพี่น้อง อุ้ยข้าวเหนียวพี่น้องไผต้องรักกินข้าวเหนียวก่อนเนี่ย แซ่บๆเลย อืม แซ่บหลายพี่น้องตำแตง อืม ลอกไก่พี่น้องไก่ดำ เนาะ จำบดเนื้อพี่น้อง อืม แซ่บเลยพี่น้อง ลุงสันก็เพิ่งกินจักเทียพี่น้องไก่ดำแล้วเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จับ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 
เออ
เออเอองานหยัง
เออ
งานหยัง
สุขสันต์วันเกิดครับผม
อ้าว
ขนาดเจ้าของวันเกิดจะพูดว่างานวันเกิดได้มั้ยเนี่ย
Happy birthday
Happy Happy birthday
บรรยากาศ ไอ้ที่มาลุงสัน ผู้ล่วงหน้ามาวันเกิดลุงสันพี่น้องแต่ว่า ลุงสันโมโหเลยพี่น้องไม่ใส่ใจพี่น้อง กำลังทำคลิปอยู่พี่น้อง ที่มามามาเต็มเลยพี่น้อง
สุขสันต์วันเกิดด้วยครับด้วยครับเด้อ
เราเกิดแล้วครับลูกพี่เด้อ
รวยๆเด้อ
รวย
ร่ำรวยร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับ
สองก่อนก่อนสองก่อนบ่
ครับผม
อธิษฐานก่อนครับ
สาธุวันเกิดลุงสันพี่น้องอายุครบสี่สิบแปดปีเว้ยพี่น้องบ่บ่เฒ่าเด้อพี่น้อง ลุงสันบ่ขอหยังหลายพี่น้องขอให้ทีมงานทุกคนของลุงสันพาแซ่บด้วยทีมงานยินดีขาหมู เป็นคนดีของสังคมพี่น้อง อย่าเป็นคนเกเรพี่น้องเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีให้พ่อให้แม่พี่น้องเป็นที่ฮักของประชาชนเป็นที่ฮักของเพื่อนร่วมบ้านพี่น้อง สำหรับลุงสันขอพี่น้องบ่ขอหยังหลายพี่น้องขอแค่ว่าทีมงานอยู่ร่วมกันฮักกันบ่ให้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือว่า นี่ทะเลาะกับคนข้างบ้านข้างหยังพี่น้องให้เป็นคนดีของสังคมอย่าไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติด เอาแค่นี้พี่น้องเนาะ
สาธุ
อ้าว
อ้าว
สวัสดี
สุดๆจังหวะนะ
โอ้กลางงานพี่น้องลูกสันคุณกินได้ขาเดียวพี่น้อง เอาต่อเลยพี่น้องเนาะหลังจากทีมงานมาสุภัยวันเกิดพี่น้อง โดยที่ว่าบ่ได้นัดหมายลุงสันก็ทำคลิปปกติพี่น้อง แต่ว่าทีมงาน ไปลากหูมาแต่ไหนพี่น้องว่าวันเกิดลุงสันมองถึงความสำคัญของจุดนี้พี่น้องก็เลย ก็ดีใจนำทีมงานพี่น้องที่ว่ามองเห็นความสำคัญของลุงสันพาแซ่บผู้ที่ว่าเป็นแม่ทีม หรือว่าทีมงานร้านยินดีขาหมูพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะเดินหน้าต่อพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องดำห้างกระดูกพี่น้อง ไก่ดำพี่น้องดำห้างกระดูกพ่อแม่ผมว่ามันเป็นยาเลยพี่น้อง แต่ว่ามองอีกแง่นึง เพิ่นว่ามันพิษพยาธิพี่น้องไก่ดำ ไอ้ พวกเป็นลูกอ่อนไม่กินพี่น้องคนอยู่กรรม แต่พูดว่าเป็นยาเอากระดูกมันไปฝนฝนพี่น้องฝนแก่นั่นแก่นี่ผมนะ มันพริกหวานพี่น้อง เจอทีมงานมาเซอร์ไพรส์พี่น้องจนลืมเอิ้น เอฟ ซี มากินน้ำกันพี่น้องมาได้พี่น้องเด้อ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ของลุงสันพาแซ่บ มาแซ่บๆกันที่เขาพี่น้อง ตำบักแตงกับต้มไก่ดำพี่น้อง จอบงพี่น้อง ตีนพี่น้องยิงตีนกระดำมึง ยืมพี่น้องเด้อทีมเอกลุงสันพาแซ่บพี่น้อง ครับ กดไลค์ถือใจกดแชร์ให้ลุงสันพี่น้อง เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันพี่น้อง กดติดตามไว้พี่น้อง ว่าคลิปหน้าลุงสันสิว่ากินยังพาแซ่บยังพี่น้อง คลิปนี้ก็สิ บ่กินเบิดพี่น้องบ่กินหลายเพราะลุงสัน ไอ้แบบว่าอิ่มใจเลยพี่น้อง กดกระดิ่ง กดเลือกกดกระดิ่งพี่น้อง กิ้งกิ้งเตือนไว้ว่า คลิปหน้าลุงสันต์สิพากินน้ำพาแซ่บยังพี่น้อง คลิปนี้ก็เท่านี้พี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ